สวัสดีครับพี่น้อง นี่นี่มาเก็บเอาลูก โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ขึ้นมา โอ้ย เดี๋ยว เอ้ย ยางตกกันแท้จ้ะวะโอ้ย ยางตกกันแท้เก็บผักบุ้ง เร็ว เร็วเร็วเร็วยาง ยางยาง พอข้าจะเบ้าเอานี่นี่นี่ ยอดนี่ อืม อืม นี่ นี่ พานี่นี่มาเก็บผักบุ้งพี่น้อง เก็บเก็บยอดงามๆไปกินกับตำหุง ย่างย่างเดียว โอ้ย จะเฝ้าไปเก็บผักบุ้งก่อน อืมเห็นปะ กินกับตำหุงแซ่บๆพี่น้อง ยังยอดงามๆยอด ยอดแตงไหม ยอดปูงไหม พี่แน่ เว้ย ได้ ยางน้ำนี่นี่ซื้อได้อยู่นี่ ถ้าขี่ยางไปเฉย หลายพี่น้องผักบุ้ง ขี่ยางไปใช้ มันที่ตกน้ำ หมวกกับบ่ใส่ <laughs> มามากลับมากลับมา มันสิตกอีกดอก โอ้ห่อนห่อน นี่ มันห่อนเด้ มันสิบ่มีแห้งเด้ เอา คือยางไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง บ่ซอยพอเก็บผักบุ้งเลย เอาข่อย เอานี่นี่ก่อน สิยางไปใส่ มันสิตก ปะปะปะข้าสัน เนี่ย โอ้ย ย่างไก่อีหลีเด้พี่น้องนี่นี่ <laughs> ตก ตกไข่หน้าไปแล้ว มันน่ะ จะขี่ย่างไปใส่บัด ข่อยเลยบ่ได้เก็บผักบุ้งจ้อย มามีมามีมามีปะห่อนห่อนมามีมันห่อนบ่มามีมามีเดี๋ยวเอานี่นี่ไปไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวหน่อยบ่ได้เก็บผักสิเก็บผักไว้ไว้ไว้กินไว้อันนี้ทงหน้าเพิ่นถ้าเพิ่นออกมาคัดแท่หน้าแล้วเพิ่นย่างเฮ้ยมันห่อนแดดพร้อมห่อนย่างตกให้หน้าน่ะถ้าพ่ออยู่นี่ฮะไปใส่ใส่หมวกอู้ยางไปสุดผุนมามีมามีว่าซั่น
นี่เด้
เออนี่มีจะยอดงามๆ
เก็บเอา
เอา
เอาลงใส่หมวก
ให้หมวกเอา
มานี่มาเก็บเอา
ไปเก็บ
นี่มาเบิ่งผักบุ้งมาหลายเลย
เก็บเก็บ
เอาเถอะเอาผักบุ้งมีแต่หยอดงามๆ
พูนย่างไปหอดพุ่นเอา
บ่ได้บ่
นี่ได้ยังไงน้ำคนเอาได้ยังไงคนย่างย่างไปตกให้นะมาเขาห่มเขาห่มมาเขาห่มก่อนเขาห่มก่อนเขาห่มก่อนยืนยืนมึงแม่เจ็บ <laughs> ย่างย่างออกไปนี่พัดบุ้งยอดขาวๆนี่พูดน่ะเห็นป่ะสับนั่นก็พอแล้วแม่น้ำอยากได้จังมาเก็บเอา
เอาถือเอา
ถือเอาไป
ยางมันยางมันไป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 
อย่างนั้น ไป
ยาง
ตกไข่หน้า <laughs> อย่างเร็วคักรอดรอด
รอด
อืมย่างออกไปอีกนี่จะคว่ำคักพี่น้องไปล้างขาก่อนตกไข่หน้าเมื่อกี้นี่นี่
กินแค่ตำบักหุ่งแล้วพอเนาะ
เออ
คือตำบักหุ่งมา
ไปล้างขาก่อนลูก
ยอดงามงามยอดเขาอ้วนๆอยู่
ใส่หมวกคือวะล้างขาให้นี่นี่นะก็ตกให้นะ
ถอดเกือบออกกันอาบน้ำปะ
อาบน้ำเลยไป
มื้อเช้ายังไม่ได้อาบน้ำอยู่
นี่เห็นป่ะพี่น้องเขาเก็บเขาเก็บพ่อได้กิน
พอจะกินแช่ไว้เดี๋ยวมื้อเว้นซื้อตำบักหุ่งมากิน
ไม่เอากินแล้วป่ะยังอ่ะ
หมกกบ กบ
โอ้ยจ้างมันก็บ่กินหมกกบ
อ่อมกบ เอามาฝาก เห็นว่ามักกบ ไป กินข้าวไป เทใส่ถ้วยมากินไป อ่อมกบ
เฮ้ยนวลอยู่หุ่นบ่
ฮะ
เฮ้ยนวลอยู่หุ่นบ่
ไม่รู้ดิ ไม่เห็น
เอามันไปเข้าไปอย่าง
ไม่รู้
มันคือบ่บอกกูว่าถ้าฝนตกห้ำมันสีให้มึงแล้วเลย
พ้น อะไร ดูดิ อะไร อะไรน่ะ เห็นไหม
มันเผ็ดเป็นหยังบ่
ไม่เผ็ด อะไร มันคืออะไร
เขาบอกว่าน้องงัว
อ่า รู้อีก ไปกินข้าวไป
เดี๋ยวบ่ได้กิน
แบ่งน่องงัวมาฝากเฒ่าแม่ครับผม
เอาเขาไปหยังวะ
ไปเก็บผักบุ้งกับเน่เน่ผักเน่เน่ตกคันแท้ไหมแม่ เนี่ย <laughs> เน่เน่ตกคันแท้
ฮะ
ไปเก็บผักบุ้ง
ไปอ่ะ
เน่เน่ตกคันแท้
โอ้ยบ่ว่าบ่
<laughs> พาไปเก็บผักบุ้งฮ้อน
เก็บผักบุ้งมาผัด
บ่แล้วเก็บมากินกับตำบักหุ่งกำลังแตกยอดกำลังงาม
น้ำคันแท้เนี่ย
เออ เพิ่นมีแต่ย่างเว้ยบ่ได้เก็บจักเที่ย
อืม
มีแต่ย่างเล่นย่างสุดพู้นน่ะ
มีแต่ไปก็ไป
เออ ตกคันแท้บัดนี้
กาตกกันลงใส่น้ำไปเม็ดคักที่
ตกใส่น้ำมันแหล้วไปอุ้มขึ้นเอา <laughs> ข่อยก็คาอันนั้นแม่คาไปหาหมวก ไอ้แพรคาไปหาหมวก
โอ๊ยบ่ว่าบ่แน่น้อย
<laughs>
มันทางว่าไว้เออมันสินี่
อ่ะโอเคเอา
มันเป็นตาสั่งคือหยังเด้อ
เอาน้องงัวมาฝากเฒ่าแม่
รักษาดีๆน้ำมันไหลน้ำให้หน้าแกหน่อยๆมันก็ตายได้
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ